เอียดเลยนะเต็มไปหมดเลยสองข้างทางไม่ว่าจะเป็นที่พักไอ้ rest area หรือพวกไอ้ ปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยจะมีของอาหารไทยและชอบอย่างอาจจะเป็นอย่างที่คุณประกายมาศว่าก็ได้มันเอาไอ้มะขามหวานไปทำเป็นของจีนอะไรอย่างนี้นะมันก็อาจจะมีส่วนแต่ผมคิดว่าอย่างนี้เนี่ยเราต้องป้องกัน นะครับอย่าไปร่วมมือกับเขา ขายของ ล็อตใหญ่ๆให้เขาแล้วก็ไป repack เรา repack จากประเทศไทยเลย นะครับเหมือนกับข้าวหอมมะลิท่านเคยได้ยินใช่ไหมฮะข้าวหอมมะลิปลอมเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยโอกาสที่จะไม่ปลอมเนี่ยทำได้ง่าย เพราะว่าจีนเนี่ยมันใช้วิธีแบบ อะไรฮะ B2C เยอะ เข้าไปถึงเนี่ยคุณ repack จากนี่นะ อย่าไปทำใหญ่ๆให้เขา กล่องใหญ่ๆไม่เอา เอากล่องเล็กๆเนี่ยไป แล้วไปถึงเนี่ยนะผมบอกแล้วไปถึง customer เนี่ยนะผู้บริโภคเนี่ยมันไม่เคยมาต่อรองราคาเลย แต่พอมันรู้ว่าเอ้ยสินค้าจากประเทศไทยทันทีเลยซื้อนะท่านก็ใช้วิธีระบบใหม่นะฮะ คือไปหาคู่ค้าของคุณเนี่ยอย่างสมมติกินรีอย่างเงี้ย ขายทางอีเมล นะครับขายทางไลน์ แล้วก็เราแพ็คเสร็จเลยนะเป็นของแท้ของประเทศไทยอย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยสัก2 กิโลเนี่ยนะ ไปเนี่ยมันไม่มีทางไป repack ใหม่หรอกไม่มีทางที่จะไป ผสมปนเปเอาข้าวต่างๆนะนี่คือวิธีการนะเราต้องตามให้ทันนะครับทีนี้ พอไปถึงเนี่ย ที่ระหว่างทางเนี่ยเราไม่เห็นของไทยเลยก็ใจแป้วนะครับจากอดีตนี่อะไรแล้วก็ของไทยหมดเลยนะมาเข้ามาเมืองจีนนี่อะไรเนี่ย ไปถึงกินนารีเราต้องไปหาเขานะเพราะว่าเป็นที่ที่เราสร้างมันขึ้นมา ไปก็ไปคุยก็ให้ทางสภาพัฒน์เนี่ยก็ไปนั่งดูอะไรด้วย ไปถึงเนี่ยก็ไปเจอลูกสาวเนี่ยรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าคุณวิโรจน์เนี่ยอายุพอๆกัน นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยลูกสาว ก็บอกชื่อน้องกวาง บางท่านที่ไป คุณหมิงเนี่ยท่านอาจจะรู้จัก น้องก็ถามเขาบอกเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้จีนมันไม่เอาของไทยเลยเหรอ เนี่ยมานี่ไม่เห็นสัก เนี่ยชิ้นหนึ่งก็ไม่มีเลย โอ้อาจารย์เขาเรียกคุณลุงเพราะว่า อายุเราก็เยอะแล้วนะ